วินทำยิ่งทำยิ่งมัดตัวเองยิ่งทำนะยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมและการกระทำส่วนท่านอ้นไปก็อยากไปดูฮะความคิดของเขาคิดยังไงแล้วทำไมนะถึงมีพฤติกรรมนะในการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหลักที่พวกเขาทำเป็นหลักในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้พวกตัวเองเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของท่านอ้นนะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าท่านอ้นไปทำไมอ่ะงานของ เอ่อปวินเป็นงานของพวกล้มเจ้าที่ปวินจัด ขึ้นมานะครับการจัดขึ้นมาที่ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย University นะครับซึ่งปรากฏว่า มีการไปโพสต์ว่าท่านอ้นไปทำไมท่านอ้นต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะปวินได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าวันนี้นะคะ ที่นครนิวยอร์กเวลา สิบแปดนาฬิกา มี จะมีพิธีเปิดนิทรรศการหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละอย่างเป็นทางการ แกลเลอรี่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะ จะมีแขกคนสำคัญปรากฏตัวขึ้นในงานด้วย นะ มีคนตั้งคำถามบอกว่าอ้าวแล้ว เกิดคำถามในใจว่าถ้าเราเป็นคนรักสถาบันจะเป็นแขกสำคัญของปวินในงานแหกตาชาวโลกม หนึ่งสองกดขี่ประชาชนจริงหรือไม่ ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการเผยแพร่คลิปสั้นๆนะต่อมาท่านอ้นนะ บอกว่าวันนี้นะ เรื่องของการไปงานแกลเลอรี่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งสองที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย University เนี่ย ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่นิวยอร์กผมก็ไปดูนะครับผมรักและเทิดทูนสถาบัน และเชื่อว่าทุกคนรู้ดีว่า ทุกคน แต่เชื่อว่ารู้ดีกว่าไม่รู้ แต่คน แต่ละคนมีความคิดความเห็นของตัวเองที่มาจากประสบการณ์ของเขา ซึ่งเผื่อเราไม่รับฟังความคิดเห็นของเขาก็ไม่ได้ทำให้มุมมองและความคิด เห็นของเขาหายไป เพราะฉะนั้นรู้และรับฟังไว้ก็ดีรับรู้เหตุผลและมุมมองของหลายๆฝ่ายเห็นด้วยหรือไม่ เห็นด้วย ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนี่คือข้อความของท่านอ้นนะที่มาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของตนเอง ก็คงหายข้างแข็งใจกันนะว่าท่านอ้นไปทำไมตอนแรกผมก็ยังไม่ทำคลิปนี้หรอกจนกว่าท่านอ้นจะแสดงออก ท่านไม่แสดงออกเราก็ไปอวดรู้มันก็ไม่ดีนะนะสรุปก็คือท่านไปก็อยากรู้อะตกลงมัน เป็นยังไงที่ปวินแสดงเรื่องของมาตราหนึ่งสองไปทำ จัดงานขึ้นมาท่านอ้นก็ไปยืนดูไปฟังปวินนะ สำหรับข้อหามาตราหนึ่งสองนี่คืออะไรนะข้อหาก็คือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ นะครับซึ่งมีโทษจำคุก หนึ่งถึงเจ็ด ปี นะซึ่งโทษก็ไม่ต่างจาก นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งล่าสุดในสหรัฐอเมริกาก็มีการจำคุกผู้ต้องหา ดูหมิ่นเหยียดหยามประธานาธิบดีหรือประมุขของรัฐจำคุกเจ็ดปีฮะ และก็มีรายหนึ่งแสบกว่านั้นอีก ปรากฏว่าข่มขู่นะฮะประธานาธิบดี เอฟ บี ไอ บุกไปถึงบ้านนะ ยิงตายคาที่เลย นะฮะเพราะคนที่ตายเนี่ยนิยมชมชอบไปทางทรัมป์ นะเอาปืนมาโชว์เกลียด โจไบเดน นะโจไบเดนก็สั่ง เอฟ บี ไอ บุกบ้านยิงทิ้งเลย นะครับส่วนผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองที่ปวินมาทำ นะแกลเลอรี่ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งในนั้นคือใครทราบไหมฮะคือปวินนะข้อหาบ้านแต่ไทยทั้งพรบคอมพิวเตอร์ และมาตราหนึ่งสองข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามของปวินจนถึงขณะนี้ปวินไม่กล้ากลับประเทศไทย อ้างว่าเป็นอาจารย์ไม่กล้ากลับประเทศไทย นะครับและไปทำใช้หลักโลกล้อมประเทศดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาลายตั้งกลุ่มขึ้นมานะทาง Facebook โดน Facebook ปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีกปวินพยายามที่จะให้เกิดการนิรโทษกรรมเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด นะครับแต่สิ่งที่ปวินทำยิ่งทำยิ่งมัดตัวเองยิ่งทำนะยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมและการกระทำส่วนท่านอ้นไปก็อยากไปดูฮะความคิดของเขาคิดยังไงแล้วทำไมนะถึงมีพฤติกรรมนะในการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหลักที่พวกเขาทำเป็นหลักในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้พวกตัวเองเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระ องค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล